กล้องดูเห็นชัดมาก เขาเรียก sharp sharp แปลว่าแหลมอะไร แหลมคม ระดับพลังงานย่อย S เนี่ยเห็นชัดมาก เวลาส่องด้วยกล้องกล้อง ส่องด้วยกล้องขยาย ระดับพลังงาน P ต่อไป P ก็คือ principal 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 นะครับ คืออยากจะเรียนต้องรู้ว่าตัวมันย่ออะไรไม่ใช่ SPDF ส่งเดชนะ ต่อไป D D ก็คือ diffuse ครับ โอ้โห ปนเปกันเลย diffuse แปลว่า โอ้โหยุ่งยากแล้ว diffuse sharp แหลมคม principal ง่ายๆ หลักๆ พอ diffuse ยุ่งยากแล้ว ต่อไป F ระดับพลังงานย่อย F เราเรียกว่า fundamental นะครับ fundamental นะครับ ที่อิเล็กตรอน ที่อิเล็กตรอนเนี่ย ที่อิเล็กตรอนโคจร อยู่ใน ระดับ พลังงานย่อย ที่อิเล็กตรอนโคจรอยู่ในระดับพลังงานย่อย เรียกว่า ออร์บิทัลนะครับ ออร์บิทัล ที่อิเล็กตรอนโคจรอยู่ในระดับพลังงานย่อยเราเรียกอิเล็กตรอนที่โคจรอยู่ในระดับพลังงานย่อยว่าออร์บิทัล ออร์บิทัล อย่าลืมนะ อิเล็กตรอนโคจรอยู่ในพลังงานใหญ่เรียกว่าชั้น มีข้อแม้ว่า1ออร์บิทัล1ออร์บิทัล ระวังให้ดีนะ ออร์บิทัล1ออร์บิทัลมีอิเล็กตรอน1ออร์บิทัลมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน2ตัวนะครับ ได้ไม่เกิน2ตัว2อิเล็กตรอนนะ1ออร์บิทัลจะต้องมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน2อิเล็กตรอนนะครับ ถ้าผมให้สี่เหลี่ยมเนี่ยแทนออร์บิตอลทั่วโลกเขาก็นิยมใช้สี่เหลี่ยม1ออร์บิตอลต้องมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน2ตัว และ2อิเล็กตรอนนะและหมุนในทิศทางตรงข้ามกัน1ออร์บิตอลต้อง มีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน2ตัว2อิเล็กตรอนนะ และ หมุนในทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน1ออร์บิตอลต้องมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกินกี่ตัวนะ2ตัวและต้องหมุนในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันเพราะการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนทำให้เกิดสนามไฟฟ้า ถูกไหมเพราะแล้วอีกตัวหนึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกาอีกตัวหมุนทวนเข็มนาฬิกาสนามไฟฟ้าก็เป็นไงกันนะหักล้างกันเป็นกลาง1ออร์บิตอลต้องมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกินกี่ตัวนะ2ตัวและต้องหมุนตรงข้ามกันดังรูป อิเล็กตรอนตัวหนึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกาอีกตัวหนึ่งหมุนทวนเข็มนาฬิกาตัวนี้ตามนะตัวนี้ทวน ตัวนี้หมุนไปอย่างนี้ก็ตามใช่ไหม เอ้ยตัวนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกา เอ้ยตัวไหนก็ตาม ตัวนี้หมุน ตัวนี้หมุนไปอย่างนี้ก็ตามเข็มตัวนี้ก็ทวนเข็มนะ อย่าลืมนะ อิเล็กในหนึ่งออร์บิตอลต้องมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกินกี่ตัวนะ2ตัว ในหนึ่งออร์บิตอลต้องมีอิเล็กตรอนไม่เกิน2ตัว อิเล็กตรอน2ตัวนั้น จะต้องหมุนในทิศทางที่ตรงอะไรกัน ตรงกันข้ามกัน ตรงกันข้ามกัน อ่ะ ดังนี้ ระดับพลังงาน ระดับพลังงานย่อย ระดับพลังงานย่อย จำนวน ออร์บิตอล จำนวนออร์บิตอล จำนวน อิเล็กตรอน จำนวนอิเล็กตรอน อันนี้ต้องได้ จำนวนออร์บิตอลนี่เป็นอนุกรมเลขคณิตนะ จำนวนออร์บิตอลเนี่ยเป็นอนุกรมเลขคณิต โอ้ยแล้วเธออย่าลืมดูทวนมานะถ้าไม่ทวนต่อไม่ได้นะ ถ้าไม่ทวนต่อไม่ได้นะครับ อ่ะ ระดับพลังงานย่อย S sharp P principal D diffuse F fundamental จำนวนออร์บิตอลเป็นอนุกรมเลขคณิต1 3 5 7ครับ ต่างกัน2เห็นไหม ต่างกัน2คืออนุกรมเลขคณิตนะ โอเคนะ1ออร์บิตอลมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกินกี่ตัว2ตัว มี1ออร์บิตอล2ตัวถ้ามี3ออร์บิตอลมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกินกี่ตัว6ถ้ามี5ออร์บิตอลอิเล็กตรอนได้ไม่เกินกี่ตัว10ถ้ามี7ออร์บิตอลอิเล็กตรอนไม่เกินกี่ตัว14 ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนสัญลักษณ์ เขาจะเอาอิเล็กตรอนมาใส่นี่ ตรงนี้เป็น N ระดับพลังงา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 น N ที่เราผ่านมาแล้วนะ เพราะนั้น P มีอิเล็กตรอนได้เต็มที่กี่ตัวไม่เกินกี่ตัว 6 D มีอิเล็กตรอนไม่เต็มที่ไม่เกินกี่ตัว 10เขาเขียนอย่างนี้นะ F มีอิเล็กตรอนไม่เต็มที่กี่ตัว 14 14 14 แล้วคราวหน้าผมจะพูดว่าเฮ้ยในออร์บิตอลนั้นมันเป็นยังไงรูปร่างมันเป็นยังไงมันบรรจุเข้าไปในออร์บิตอลเป็นยังไงพอเราได้ในจุดในระดับพลังงานย่อยเสร็จเราไปย่าพลังงานไอเซชันอิเล็กตรอน FT electronegativity ทีหลังพลังงานอุ้ยตอนนี้ก็ไปปุ๊บเลยนะครับก็จะไปกระบี่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายมาวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่ ข้อสอบ A-NET นะฮะเพราะฉะนั้นเธอต้องกลับไปดูทวนนะครับวันนี้แค่นี้ครับขอขอบคุณมากครับราตรีสวัสดิ์ขอให้นอนหลับและฝันหวาน